เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช นำคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการที่ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพด้านสาหร่าย ประกอบด้วย หน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และกลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพสาหร่าย ที่สถาบันพัฒนาและฝึกอบรมโรงงานต้นแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยทั้งสองหน่วยวิจัยดังกล่าว ไบโอเทค สวทช ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ ในอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 20 ปี สำหรับหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง เป็นความร่วมมือของไบโอเทค สวทช กับคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อแก้ปัญหาโรคในกุ้ง และสัตว์น้ำอื่นๆนำไปสู่การแก้ปัญหาและส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
เราเล็งเห็นว่าปัญหาเรื่องโรคของกุ้งเนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียกับอุตสาหกรรมกุ้งเยอะมาก ก็เลยมองหาเทคโนโลยีชีวภาพที่จะมาช่วยสนับสนุนเกษตรกรให้มีกุ้งที่มีสุขภาพดีเป็นกุ้งพรีเมียม เรามีห้องปฏิบัติการตัดแต่งพันธุกรรมของสาหร่าย แล้วเราก็มีห้องทดลองกับสัตว์เช่นปลากระพงขาวตอนนี้ที่เราทำการทดลองอยู่ค่ะ
โดยงานวิจัยด้านสาหร่ายที่ทีมวิจัยพัฒนาคือเทคโนโลยีชีวภาพของสาหร่ายเซลล์เดียวที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมให้สามารถสร้างชีวโมเลกุลที่มีฤทธิ์ต้านโรคยับยั้งโรคไวรัสในสัตว์น้ำพร้อมพัฒนาให้อยู่ในรูปของเม็ดหรือผงอาหารเพื่อส่งสารสำคัญผ่านทางการกินซึ่งจากผลวิจัยในกุ้งพบว่าสามารถป้องกันการตายจากโรคตัวแดงดวงขาวได้ถึง 70%
เทคโนโลยีที่เราใช้อยู่เรียกว่า RNA interference ใช้สาร RNA เราผลิตขึ้นมาและออกแบบให้จำเพาะเจาะจงกับไวรัสของกุ้ง เราทำการทดลองในห้องปฏิบัติการแล้ว พบว่าเสริมให้อัตราการรอดของกุ้งสูงถึง 70-80% เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสาหร่ายของเรา เมื่อเกิดโรคขึ้นมา เรามีหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่ในช่วงของการทดลอง แต่ตัวที่ผลิต RNA สายคู่ต้านไวรัสตัวแดงดวงขาว และไวรัสหัวเหลือง ซึ่งเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดความสูญเสียด้านอุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้พร้อมที่จะไปผลิตในระดับเชิงพาณิชย์แล้ว เป็นอาหารเสริมได้หรือว่าจะไปผสมในอาหารเลยก็ได้ และนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีสารชีวภัณฑ์อื่นๆ เช่น growth hormone สารกระตุ้นการเจริญเติบโต ที่เรากำลังทำการทดลองอยู่ว่าจะใช้ได้ทั้งกุ้งและปลา
ในส่วนของห้องปฏิบัติการกลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพสาหร่ายไบโอเทค สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีพัฒนาชีววิทยาระบบของสาหร่ายแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
เรามีงาน 3 ด้านด้วยกันนะคะ เป็นงานด้านเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยง โดยเราเน้นที่สาหร่ายสไปรูไลนาแล้วก็งานของการสกัดสารสำคัญจากสาหร่าย ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ และงานด้านชีววิทยาระบบรวมไปถึงการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็น AI based modeling นะคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็น bioactive peptide หรือเปปไทด์ออกฤทธิ์ทางชีวภาพ เรา มีความสามารถในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายให้ได้ปริมาณมากๆ เพื่อที่จะใช้เป็นโปรตีนตั้งต้นในการสกัดสารสำคัญ ตั้งแต่สารไฟโคไซยานิน ซึ่งเป็นสารสีฟ้าของสาหร่ายที่มีราคาแพงเป็นโปรตีนตั้งต้นสร้างเปปไทด์ออกฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะ
สำหรับการนำสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากสาหร่ายไปใช้ประโยชน์ทีมวิจัยได้ต่อยอดเพื่อผลิตเปปไทด์ที่ออกฤทธิ์ต้านทานเชื้อโรคสามารถนำไปใช้เป็นอาหารเสริมเพื่อแก้ปัญหาโรคในสัตว์น้ำ
นำไปใช้เป็นอาหารเสริมให้กับลูกกุ้งวัยอ่อนเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเชื้อวิบริโอซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของโรคในลูกกุ้งวัยอ่อนค่ะแล้วเปปไทด์ที่ได้จากสาหร่ายเนี่ยก็เป็นเปปไทด์ที่มีความสามารถในการฆ่าเชื้อตัวนี้ได้
สำหรับการเปิดห้องปฏิบัติการวิจัยให้เยี่ยมชมในครั้งนี้ทำให้เห็นภาพการนำองค์ความรู้ทางชีวภาพของนักวิจัยไทยมาใช้ประโยชน์ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทยเป็นการลดพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเพื่อสร้างจุดแข็งให้ประเทศไทยกลับมาเป็นผู้นำการส่งออกสัตว์น้ำในตลาดโลกได้อีกครั้ง
เรามีความสามารถในการเลี้ยงสาหร่ายที่นี่เองในปริมาณมากพอที่จะขยายสเกลการผลิตไปที่ระดับอุตสาหกรรมได้ คือเราต้องการขยายไปสู่ตลาด functional ingredient ก็คืออาหารเสริมทั้งอาหารเสริมคนแล้วก็อาหารเสริมสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เศรษฐกิจก็คือเราเริ่มจากลูกกุ้งขาวค่ะ
เราต้องการใช้ความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ของเรามาช่วยเหลือเกษตรกรผลิตกุ้งพรีเมียมช่วยกันให้ประเทศไทยเรากลับมาเป็นผู้นำทางด้านการส่งออกกุ้งพรีเมียมอีกครั้งหนึ่งค่ะ